อันนั้นแน่หัวร้อนกันอยู่แล้วสิมาดับร้อนกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเพชรฟ้าราคาพิเศษ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องเจน้ำ นอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมต่องthorpidoนะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีมาบอกนะครับ เพราะว่านะครับเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมีแพ็คนะครับพิเศษเข้ามา แพ็คพิเศษต้อนรับ patch ใหม่นะครับ ซึ่งเป็นข่าวดีนะครับสำหรับใครที่มี plan ที่จะ เปลี่ยนไปย้ายอาชีพอื่นนะฮะทีนี้เวลาเปลี่ยนอาชีพเนี่ยมันจะสามารถสืบทอดอาวุธข้ามสายได้ แต่อย่างที่เราทราบกันดีคือมันใช้เพชรฟ้าหรือว่า diamond นี่นะฮะ แพงมากนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ย แค่ของฟ้านะบวก7นะฮะออปพอนิล่านะครับเลเวล11นะฮะ3ช่องเนี่ย600,000ไปแล้วนะครับ 600,000เพชรฟ้านะครับโอ้โหคุณคิดดูว่าต้องเติมกี่หมื่นนะฮะถึงจะ สามารถสืบทอดอาวุธข้ามสายได้จากธนูไปสนับนะสมมติผมเล่นสไนนกใช่ไหมผมจะย้ายไปมองเนี่ยผมก็ต้องโอนนะฮะ ธนู2มือไปสนับ2มือเนี่ยซึ่งโอ้โหแพงมากนะครับแต่ว่าวันนี้มีข่าวดีมาบอกสำหรับใครที่จะย้ายสาย ข่าวดีที่ว่านี่คืออะไรนะครับก็นี่ครับมาดูกันเลยนะฮะ ที่เซิร์ฟไต้หวันนะครับล่าสุดเนี่ยเขามีแพ็คพิเศษนะครับของกิจกรรมไททันเข้ามานี่นะฮะ ซึ่งแพ็คสุดท้ายนี่เลยนะครับที่ผมกำลังจะบอกนะฮะ ราคาก็ประมาณเท่าแพ็คใหญ่ของเรานะครับประมาณ 3,500 บาทนะฮะถ้าตีเป็นเงินไทยนะแต่ว่า อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่รู้ว่าเข้าเซิร์ฟ C แล้วเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่นะครับก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปแต่ว่าคิดว่าน่าจะมาแน่ๆแหละนะครับไอเทมอันนี้นะครับซึ่งมันก็คือ ไอเทมนี้นะครับมันชื่อ อะไร star สักอย่างนะฮะผมจำชื่อแม่นๆมันไม่ได้แต่อะไรดาวๆนี่แหละนะครับแต่ว่า ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับคือมันสามารถที่จะใช้นะครับเป็นส่วนลดในการสืบทอดอาวุธข้ามสายได้ ส่วนลดอย่างไรนะครับนี่ให้ดูภาพนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จากกลุ่มไลน์นะของ ROXThaiPatch นะครับที่เขาแปล เป็นไทยเนาะ เขาก็มีการส่งรูปนี้มานะครับก็คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่า มันลด 90% เลยท่านผู้ชมนะครับอย่างด้านบนเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยใช้ สืบทอดข้ามสายเนี่ยจะใช้ประมาณ 5 ล้านนะ อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นอาวุธทองบวก 12 นะครับ ใช้ถึง 5 ล้านเพชรฟ้า 5 ล้าน diamond เลยนะครับ แต่ว่าเมื่อใช้ไอ้ดาวเมื่อกี้นะครับ ที่เป็นส่วนลด 90% เนี่ยทำให้เราเนี่ย เสียเพชรฟ้าในการสืบทอดข้ามสายแค่ 10% เท่านั้นเองนะครับ wording ที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยคือควรจะต้องบอกว่ามันลด 90% นะครับ เพราะว่าเราจ่ายแค่ 10% จากของเดิมเท่านั้นเองนะครับ ลด 90% ครับ ได้ยินไม่ผิดนะครับ ก็อันนี้ ถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็ เป็นการจูงใจให้ผู้เล่นเนี่ยทำการย้ายสายนะครับ แล้วเมื่อมีการย้ายสายเนี่ยแน่นอนว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น ตัวเกมก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยนะครับ เช่น 1 อาวุธเงาแหละแน่ๆนะครับที่ต้องทำอาวุธเงานะครับ จริงๆถ้าจะให้ perfect เลยนะ มันควรจะมีแพ็คอาวุธเงาเข้ามาโบ๊ะบะเลยนะฮะ ย้ายสายปุ๊บมีแพ็คเงาใช่ไหมคุณก็เติมดันอาวุธเงาต่อได้เลยนะ แล้วก็ combo อีกนะ พวกขยายนะ พวกอะไรจารึกอะไรพวกนี้ที่มันใช้เยอะๆนะครับ ก็เอามาขายทีเดียวเลยโหรับรองทำเงินได้มหาศาลเลยนะฮะอ่ะทีนี้ ตรงนี้เนี่ย มาพร้อมกับนะฮะ ไม่ได้อันนี้ของเซิร์ฟไต้หวันนะย้ำอีกทีนะครับไอ้คูปองอันนี้เนี่ย มันมาพร้อมกับเป็นแพ็คการ์ดเลยนะครับเนี่ยเขาจะมีแพ็คการ์ดให้เลือกเลยแล้วก็เนี่ยเหรียญแมวที่เอาไว้หมุนตู้กาชาของการ์ดเนี่ย 2,000 นะครับเนี่ยเพื่อนๆก็เลือกได้เลยเนี่ยจะเอาอะไรนะฮะเนี่ยตึกตึกตึกเนี่ยเห็นไหมโห การ์ดบอสด้วยแต่ไม่รู้สุ่มหรือเปล่านะมันไม่น่าจะเลือกได้มั้งนะฮะ น่าจะเป็นสุ่มนะครับผมคิดว่านะฮะเนี่ย การ์ดบอสการ์ดมินิคอมโมโดอะไรเนี่ยมาเต็มเลยนะฮะ เอาละแล้วก็ มีจำนวนจำกัดต้องบอกก่อนนะครับสมมุติว่ามันเข้าเซิร์ฟเซมาผมคิดว่ามันก็คงจะทำคล้ายๆกันคือมันมีเวลาหมดอายุนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เวลาหมดอายุเนี่ย เท่าที่ดูนะนับจาก event เข้ามาเนี่ย ไอ้เจ้าดาวอันนี้ที่เป็นส่วนลดการสืบทอดข้ามสายจะอยู่ได้ประมาณ1เดือนหรือว่า30วันนะครับก็ จริงๆต้องบอกว่าดีมาก เพราะว่าทำให้เราเนี่ยมีเวลาตัดสินใจมีเวลาทำของ มีเวลาในการผมว่าต้อง re-op แมวนะอย่างผมเนี่ยใช่ป่ะ ผมก็มีแผนว่า ถ้าสมมติไอ้ดาวนี้เข้ามาใช่ป่ะ ผมจะไปเล่นมองป่าบอลซึ่ง ออฟที่ผมต้องรีคือผมต้องรีจากสไนอินใช่ไหมผมอินทั้งตัวเนี่ยผมต้องรีไป AGI นะครับ ซึ่งนั่นแหละมันก็มีระยะเวลาไง ต้องรีสัก ทุกช่องอ่ะต้องรีทุกช่องอ่ะนะครับซึ่งก็ใช้เวลาเหมือนกันอันนี้ก็ดีคือมีเวลา ประมาณ1เดือนให้ เรา re-op ได้นะครับก็สามารถที่จะ เอา stamina ไปเก็บนะเก็บดอกไม้ขุดแร่อะไรมาค่อยๆย้ายได้นะครับ พอใกล้ๆจะหมดอายุก็เราก็น่าจะ re-op ได้ระดับหนึ่งแล้วก็สามารถสวิตช์ไป Monk แล้วก็สืบทอดตรงนี้นะครับทำให้สามารถ เก็บเลเวล Monk ได้นะครับแล้วก็ทำ quest ปลดอาวุธเงาอะไรได้นะครับก็ไม่ต้องย้ายมาบ่อยๆนะเพราะว่า อันนี้คือมันย้ายได้ครั้งเดียวไงนึกออกไหมฮะ มันไม่ได้แบบ ย้ายได้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็ มันต้องมีการเตรียมตัวสักนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับใครที่ มีแผนจะ ย้ายนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีแผนจะย้ายก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับแต่ผมคิดว่าส่วนตัวคงจะไปมองปลาบอลแน่นอนนะครับเพราะว่าจากการศึกษาหาข้อมูลแล้วคือ1 damage เนี่ยมันแรงกว่าสไนนกแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นยิงคนนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น ล่าบอสนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ย ต้องบอกว่า พอมันเป็น AGI Monk AGI มันมีค่าฟรีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอาชีพที่เป็นสายโจมตีใกล้นะครับ Knight cri นะครับหรือว่าสไนนกเองเนี่ย ก็จะยิงไม่ค่อยโดน ทำให้เราแบบนะมีเขาเรียกว่ามีข้อได้เปรียบของบางอาชีพมากขึ้นนะครับอันนี้นะแต่ว่ามันก็ยังแพ้เวทอยู่ดีนะมันไม่ได้เก่งเวอร์นะครับมองปลาบอลนะฮะแพ้เวทแพ้สาย skill แพ้พอค่าอะไรเงี้ย assassin ก็ กระโดดทีเดียวก็โหแทบจะตายแล้วเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นแพ็คหินตีบวกนะฮะเนี่ย ก็จะเป็นพวกหินตีบวกต่างๆเนาะอันนี้จะเป็นแบบ ตีบวกระดับสูงแล้วนะฮะ ขั้นบวก13ถึงบวก15นะครับ บางคนเห็นว่าเฮ้ยทำไมไต้หวันเนี่ยมัน เป็นภาษาไทยล่ะ ก็เพราะว่า เรามีกลุ่มนะครับ ROXThaiPatch นะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเผื่อใครสนใจจะลองแบบ มาลองเล่นเซิร์ฟไต้หวันดูนะครับแล้วก็ อยากจะ เปลี่ยนภาษาเนาะเพราะว่าตัวเกมมันไม่มีภาษาไทยนะครับก็สามารถจะใช้ patch ตัวนี้เนี่ยลงทับไปได้แล้วก็มันจะเป็นภาษาไทยเห็นไหมฮะเมนูอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะเป็นภาษาไทยให้หมดเลยนะฮะอันนี้ก็ดีมากๆนะครับเดี๋ยว ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วเขาจะมีกลุ่มไลน์ก็ เข้ามาพูดคุยอะไรกันได้นะครับเนี่ยภาษาไทยโหทำให้เล่นง่ายมาก เอาละครับก็ สำหรับ คลิปนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะลาเพื่อนๆ ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอดูหน่อยอาวุธทองนี่ เดี๋ยวผม ขอไปแปลก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมทำคลิปให้ ว่าของทองเนี่ย มันมีอะไรเจ๋งๆบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาต ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ